อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าซ้ายนะครับ จับคู่มาเล่นกับท่าน <coughs> อานนท์นะครับแปดแปดแปดนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าๆเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เล่นกามปูจังหวะนี้มาขึ้นโคนขึ้นไปครับ เสริมโคนขึ้นไป เสริมโคนขึ้นมาเหมือนกันเราปูสามเบี้ยไปดีกว่านะครับ แล้วก็พยายามโจมตีนะครับ รูปทรงแบบนี้เจอม้าเทียมโบราณนะครับ กินตัดเข้ามาก็กินขึ้นไปครับ อ๋อกินฉีกเข้ามาในตำแหน่งนี้ ใช้ม้ากินดีกว่านะครับ ใช้ม้ากินไปจับเม็ดนะครับทำให้เม็ดของสีขาวมีปัญหานะครับ <coughs> เม็ดของสีขาวมีปัญหาใช้ม้าไปผูกนะครับม้าไปผูก จังหวะนี้เราเอายังไงดี เสริมเม็ดขึ้นไป นะครับเสริมเม็ดขึ้นไปเอาเรือมากดก่อนดีกว่าครับนะครับ ทำให้ขุนของสีขาวต้องว้าวุ่นนะครับ เขาทำลายเบี้ยเราฮะทำลายเบี้ยคู่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็จำเป็นครับ ต้องใช้เม็ดไปผูกนะครับ ดังที่ตั้งใจไว้นะครับตั้งแต่ทีแรกนะครับ <coughs> เอาเม็ดขึ้นไปผูกเขากิน เขากินถ้าเราเม็ดกินขึ้นไปอาจจะโดนแทงไล่ แต่เขายึดแท่นได้นะครับ แต่ก็ต้องขึ้นเม็ดไปก่อนนะครับฉีกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอยัางไงครับกินตัดเข้ามานะครับจังหวะนี้เรา ไม่ชนไม่ควรใช้โคนครับน่าจะ ควรจะใช้ม้านะครับ ใช้ม้าดีกว่านะครับ ใช้ม้าเข้าไป ม้ากินเบี้ยนะครับ ช่วงนี้ก็เช้ามืดอยู่นะครับ ฟ้ายังไม่เปิดดีแล้วครับครับ ก็ ก็มีเสียงในกาปลุกครับในห้อง ของภรรยาครับจังหวะนี้โดนเม็ดครับโดนเม็ดเข้ามาไล่ก็ฉีกออกมาทางด้านปีกซ้ายนะครับ ฉีกออกมาทางด้านปีกซ้าย คู่ต่อสู้เสริมขุนเข้ามาอยู่ตากดเลยนะครับ อยู่ตากด แล้วก็โยนเม็ดขึ้นไปนะครับ เขาจะเอาเม็ดมายืนแท่นหรือเปล่ายืนโพงหรือเปล่าครับ กินก็กินกันครับ จับโคน ถ้าฉีกออกทางด้านปีกซ้ายไล่เรือ เขาก็อาจจะเอาเรือมาจับม้าเราได้นะครับ และคนคนที่ฉีกออกไปทางด้านขวาไม่ดีครับนะครับ อยู่นอกสมรภูมิในการใช้งานนะครับอาจจะโดนเม็ดไล่นะครับในอนาคต เราขึ้นไปตรงกลางดีกว่านะครับ โดนไล่เราก็หลบมาอยู่หน้าขุนนะครับ อืม ไก่แก้วฟ้าก็โดนคู่ต่อสู้นะครับกดดันพอสมควรนะครับ เสริมขึ้นไปครับเรือตัวนี้ครับเรือคลองเจ็ดนะครับ ก่อกวนหน้าดูครับเม็ดมาอีกตัวครับถอยโคนมาอยู่หน้าขุนนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ครับก็ปะทะกับไก่เก้าฟ้ามาหลายหนพอสมควรเหมือนกันนะครับ ท่านอานนท์นะครับแปดแปดแปดนะครับ เรตติ้งสูงนะครับจังหวะนี้เอาเรือมาประกบนะครับประกบข้าง แม่ทัพนะครับ ก็พยายามใจอยากจะส่งเบี้ยขึ้นไปไล่โคนครับแต่เราโดนไล่ก่อนนะครับจังหวะนี้ก็ต้องกินก่อนครับ มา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 ว้าวุ่นอีกแล้วนะครับ มาเราก็ถอยมาเป็นม้าคู่นะครับ ตัวสู้ก็ขึ้นเป็นม้าเทียมเหมือนเดิมก็โยนม้าขึ้นไปต่อม้าเอาไหมครับ นะครับ ถ้าไม่เอาถ้าไม่หนีม้านะครับเราก็จะเอาเรือกินนะครับหรือไม่ก็เอาม้ากินเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ม้าฟรีนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็คงต้องเห็นนะครับ น่าจะโยกมาข้างโคนมากกว่านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้านะครับท่านอานนท์ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านอานนท์ครับที่มา ร่วมสนุกกับไก่เก้าฟ้านะครับ ในจังหวะนี้โยกม้ามาจับเม็ดนะครับ จับเม็ด ยังไม่มีอะไรครับ พยายามเค้นแต้มนะครับตอนนี้ก็เหลือสี่นาทีกว่าๆเป็นรองนะครับท่านอานนท์นะครับ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าท่านนี้นะครับ เดินดีนะครับ อืม หมากของไก่เก้าฟ้ายังติดอยู่นะครับ กลับมาต่อม้า กินโคนเข้าไปเลยครับนะครับด้วยความหมั่นไส้นะครับ หมากินขึ้นมาก็เอาเม็ดขึ้นไปไล่นะครับ เราต้องการขยายโคนขึ้นไปนะครับ พอม้าเราเดินไม่ได้ครับเพราะว่าติดเบี้ยติดเม็ดนะครับ จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับ เอาเรือมาจับกินนะครับก็เอาเรือขึ้นไปผูกนะครับ เดินเรือเหมือนเบี้ยนะครับในจังหวะนี้นะครับ เดินเรือเยี่ยงเบี้ยนะครับโดนกดบ้างเหมือนกันครับโดนกด <coughs> โยนเม็ดขึ้นไปหน้าม้านะครับ โยนเม็ดขึ้นไปหน้าม้าเพื่อคุมตาม้านะครับ ให้ม้าของสีขาวนะครับ ขยับขยายนะครับ เคลื่อนตัวได้ลำบากนะครับ ในอนาคตเราก็จะดันโคนขึ้นไปนะครับไปไล่ม้า ทำให้ม้าของสี ขาวนะครับ ต้องว้าวุ่นบ้างนะครับนะครับ พอเดินโคนไปไล่ม้าแล้วเราก็จะยกม้าไปจับกินเบี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับโอ้คู่ต่อสู้ก็ตัดของเราเลยเหมือนกันนะครับโอ้โหโคนตัวเก่งของเราซะด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับเอาม้ากินขึ้นไปจับกินเบี้ย คู่ต่อสู้มีติดแต้มอยู่นะครับแต้มเอาเม็ดนะครับเม็ดตัวนี้เก่งมากนะครับก็จะไปทำการรุกกินเรือนะครับ รุกกินเรือคู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ระดับนี้แล้วนะครับก็ไม่น่าจะไม่เห็นนะครับ มือระดับ พันเจ็ด พันแปด นะครับ ตาต่อไปนะคู่ต่อสู้หลบขุนไปแล้วนะครับอืมกินก่อนครับกินรุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยกลับมา เอาเม็ดลุกเข้าไปเลยนะครับไม่ถอยกลับไม่ถอยกลับแล้วครับอ่ะไปนะครับได้เรือหนึ่งลำนะครับเสียม้าไปหนึ่งตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ จังหวะต่อไป ดันโคนขึ้นไป ดันโคนขึ้นไปครับนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้นะครับเอาเรือกินเบี้ยหรือเอาม้ากินเบี้ยนะครับอันนี้วางศอกไว้นะครับก็จะเอาโคนไปรุกนะครับรุกกิน รุกที่ขุนนะครับตรงหน้าม้าเลยนะครับ คู่ต่อสู้จะเห็นหรือเปล่านะครับแผลนี้นะครับ คู่ต่อสู้เห็นครับไปจับกินเม็ดแล้วเอาโคนรุกหนึ่งทีผูกเบี้ยนะครับอ่ะอันนี้เบี้ยจุดอ่อนเราหลบแล้วก็ต้องหลบเม็ดครับหลบเม็ดเข้ามานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่สองนาทีแล้วนะครับโอ้โหเริ่มว้าวุ่นใจเหมือนกันนะครับ ต้องเร่งเดินครับเร่งเดิน จังหวะนี้ ต่อเรือเลยไหมเอาเรือ เอาเรือเรือลำบนขึ้นมา กันตาม้าก่อนนะครับกันกันตาม้าตามช่องก่อนนะครับม้าก็ไปจับกินเบี้ยแล้วก็ต่อเรือเลยอ่ะให้กินเบี้ยไปนะครับ ขึ้นไม่ได้ครับรู้สึกอึดอัดใจพอสมควรนะครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้เล่นกับเวลานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ต่ออีกนะครับ เดินเบี้ยหนีไปก่อนนะครับ เดินเบี้ยหนีขึ้นไป เอาเรือมาจับกินฝั่งนี้นะครับ ต่ออีกไหมนะครับ ต่อไปอีกครับ คู่ต่อสู้รุกรุกก็ ขึ้นขุนไปครับ โดนม้ารุกนะครับก็ขยับไปครับติดม้าเลย ครับคู่ต่อสู้กินเบี้ยหรือเปล่าเอากินเบี้ยก็โอ้โหแบบนี้ก็ติดทั้งเรือทั้งม้านะครับ ต้องได้ตัวหนึ่งแล้วแบบนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอา อะไรไว้นะครับ แม่ทัพเราต้องไปเองนะครับโอ้โห คู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับ เดินค่อนข้างที่จะไวด้วยนะครับกินเรือครับ แลกเม็ดไปนะครับจังหวะนี้ก็เอาไปเรือไปกดนะครับไล่เรือก็กินเบี้ยครับ ไล่เรือก็เอาออกมาครับออกมาคลอง ขอไข่ครับนะครับ ไก่เก้าฟ้าเหลืออีกสามสิบหกวิแล้วนะครับโอ้โหจะทันหรือเปล่านะครับเรามาดูกันต่อนะครับ ก็จะพูดมากอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าขุนหลบไปก็เอาเรือไปซ้อนเลยครับ กินโคนเข้าไปก่อนครับ มากินกันเอาเรือกินครับนี่เราก็มาครับ ค่อยๆไล่เข้าไปครับขยับเข้าไป ขยับเข้าไป นะครับเม็ดก็จับดิน ขยับเรือนะครับ เอาไงต่อเอาไปคัดคลองเจ็ดไว้ไปล็อกคลองเจ็ดก็ขยับมาครับ เอาขุนเข้าไป ลุกทีนะครับ ขยับไปครับ เอาโคนไปเอาโคนไปร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเรือไปลุกหนึ่งทีขยับขุน นะครับ รุกครับ แล้วก็ตามด้วยหนุมานถวายแหวนนะครับ แบบไม่ตั้งใจก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมไก่เก้าฟ้านะครับ ทาง YouTube นะครับหมากรุกไทยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าสวัสดีครับ